Honor ผู้ให้บริการอุปกรณ์อัจฉริยะชั้นนำระดับโลกนะคะเดินหน้ารุกตลาดสมาร์ทโฟนจอพับในประเทศไทยแบบเต็มกำลัง พร้อมเจาะกลุ่มผู้บริโภคไฮเอนด์นะคะที่กำลังมองหานวัตกรรมเหนือระดับ เปิดตัว Honor Magic V5 นะคะสมาร์ทโฟนจอพับแฟลกชิปรุ่นใหม่ ภายใต้สโลแกนนะคะพับของจริงที่สุดของความบาง Slimmest with No Compromise นะคะชูจุดเด่นดีไซน์หรูหราล้ำสมัย บางที่สุดในโลกนะคะเพียง 8.8 มิลลิเมตรเมื่อพับหน้าจอ พร้อมทนทานไม่แพ้ใครนะคะด้วยมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น IP58 และ IP59 ที่รองรับการใช้งานได้ทุกสถานการณ์ เสริมพลังแบตเตอรี่นะคะ Honor Silicon Carbon รุ่นใหม่ บางเพียง 2.59 มิลลิเมตร แต่ให้ความจุสูงถึง 5,820 มิลลิแอมป์นะคะผสาน Advanced AI ทรงพลัง และฟังก์ชันการทำงานอัจฉริยะ เพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานในยุคใหม่นะคะอย่างไร้ขีดจำกัด Honor Magic V5 นะคะจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยในวันที่ 30 สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ในราคา 57,990 บาท พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษมากมายนะคะ โดยเปิดให้ Pre-order นะคะในระหว่างวันที่ 20-29 สิงหาคมนี้ โดยมีมิสเตอร์เอ็ดเวิร์ดหลัวนะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร บริษัท New Legend Industrial จำกัดนะคะและผู้จัดจำหน่ายแบบครบวงจรของ Honor ประเทศไทย พร้อมด้วยคุณพลพัฒน์นะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ บริษัท Honor ประเทศไทยเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นงานเปิดตัวนะครับของ Honor Magic V5 นะครับซึ่งเป็นโทรศัพท์นะครับที่เป็น flagship ที่เรียกได้ว่าสูงที่สุดของบริษัทเราตอนนี้แล้วนะครับ flagship ก็คือเรือธงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยโทรศัพท์ของเรานะครับบอกเลยว่าจัดเต็มในทุกๆด้านมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เองเนี่ยนอกจากในส่วนของตัว สินค้าที่เราเปิดตัวแล้วนะครับผมมีการคุยเรื่องฟีเจอร์มากมายนะครับแล้วก็เชื่อว่าฟีเจอร์เหล่านี้นะครับจะทำให้ผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับก็จริงๆแล้วโทรศัพท์ที่เป็น foldable ของเราเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในระดับท็อปในทุกๆด้านนะครับโทรศัพท์ foldable ปกติเนี่ยทุกวันนี้นะครับทุกคนจะพยายามให้มันบางทั้งหมดครับแต่ว่าพอบางปุ๊บหลายๆคนก็จะลดกล้องลดแบตเตอรี่ลดนู่นลดนี่นะครับแต่ว่าเราเป็นคนเดียวที่บางแต่ไม่ลดอะไรเลยนะครับจัดเต็มในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ความทนทานกล้อง AI นะครับแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆนะครับเราใส่ให้มาจัดเต็มมากๆครับ AI เนี่ยเมื่อเทียบกับ generation ที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ฉลาดขึ้นอย่างชัดเจนเลยก็คือความสามารถในการใช้ภาษาไทยนะครับตัวอย่างเช่น AI Note นะครับวันนี้เองเนี่ยเราสามารถเปิดนะครับโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้แล้วก็ให้เขาอัดเสียงนะครับเขาจะเอาเสียงเหล่านั้นเนี่ยแปลงออกมานะครับเป็น Minute of Meeting ให้เราเลยเขาจะจำทุกอย่างแล้วก็สรุปให้เราได้เลยว่าเมื่อกี้เราประชุมอะไรไปบ้างทำให้เราประหยัดเวลามากนะครับจริงๆแล้วฟีเจอร์นี้เราน่าจะมีตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วแต่ว่าเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ launch ในปีที่แล้วเพราะว่าตอนนั้น engine ของการแปลภาษามันยังดีไม่พอนะครับเวลาที่เราไปใช้จริงบางทีแปลผิดแปลถูกบ้างเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราโฮไว้ก่อนเราจะ launch ฟีเจอร์เมื่อมันดีแล้วจริงๆนะครับแล้ววันนี้ก็คือถึงวันนั้นแล้วนะครับว่า คนไทยเนี่ยจะได้ใช้ Honor AI นะครับแบบเต็ม steam แล้วนะครับความแข็งแรงเนี่ยบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดามากๆ นี่คือหนึ่งในฝาพับนะครับที่แข็งแรงที่สุดในตอนนี้อย่างแน่นอนนะครับเขาสามารถอย่างเมื่อกี้โชว์ให้ดูนะครับ Guinness World Record เขาสามารถยกตู้เย็นที่มีความน้ำหนักแบบมีน้ำหนักแบบ 104 กิโลกรัมได้แบบนั้นนะครับหรือว่าต้านทานการตกต้านทานการตกน้ำได้แบบ IP 68 IP 58 IP 59 เลยนะครับถือว่าเป็นแบบโทรศัพท์ที่ถึกทนมากๆ เพราะว่าเราเองเนี่ยเราเห็นว่า สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ในมุมของผู้บริโภคนะครับเขาต้องการโทรศัพท์ foldable ที่มันปกติมันจะเป็นราคาแพงอยู่แล้วนะครับ ต้องการทำให้โทรศัพท์เครื่องนี้มันทนทาน แล้วก็สามารถใช้ได้นะครับในทุกสถานการณ์ไม่ต้องซ่อมบ่อยนะครับใช้ของเราทนทานกว่าอย่างแน่นอนนะครับอย่างเรื่องของกล้องเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดเต็มเรื่องของกล้องมากๆ เพราะว่าเรามีกล้องนะครับต้องด้านหลังเนี่ยเราใช้ 3 ตัวนะครับเป็นตัวกล้องหลัก 50 ล้าน ตัวกล้อง Ultra Wide 50 ล้าน แล้วก็ซูมเนี่ยถึง 64 ล้านนะครับสามารถซูมได้ถึง 100 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็หน้าจอของเราเนี่ยเป็นหน้าจอที่ปกป้องสายตามากๆนะครับโดยที่เราเนี่ยดัน PWM dimming ไปสูงสุดของตลาดทั้งด้านหน้าทั้งด้านหน้าด้านในนะครับก็คือเราสามารถปกป้องสายตาของคุณได้หมดจดในทุกๆมุมเลยนะครับเชื่อว่านี่จะเป็นโทรศัพท์ที่มีทั้งกล้องแล้วก็หน้าจอที่ทุกคนจะรักมันอย่างแน่นอนนะครับแบตเตอรี่นะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เราใส่ให้แบบไม่ธรรมดานะครับเราให้มาถึง 5,820 มิลลิแอมป์นะครับเทียบกับคู่แข่งที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ยเขาให้มาแค่ 4,400 เท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้มากกว่าอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้หน้าจอด้านหน้าใช้หน้าจอด้านในดูวิดีโอเรา test มาแล้วใช้งานได้ยาวนานกว่าอย่างมาก นอกจากนั้นหน้าจอของเรานะครับยังสามารถใช้ปากกาได้อีกด้วยนะครับในขณะที่คู่แข่งเนี่ยพอบางเขาเอาปากกาออกไปนะครับเราบอกไม่เราต้องให้ทุกอย่างนี่คือโทรศัพท์ flagship นี่คือเรือธงทุกคน deserve ที่จะได้สิ่งที่ดีที่สุดมาสามเหตุผลนะครับในการเป็นเจ้าของเครื่องนี้นะครับก็คืออันดับแรกเลยเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่คงทนมากๆนะครับกล้องดีมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่ทนมากๆนะครับผมในด้านของโปรโมชั่นนะครับวันนี้ flagship ของเรานะครับเราเปิดราคามาที่ราคาเพียง 57,990 บาทนะครับถูกกว่าคู่แข่งเรียกได้ว่า 11,000นะครับ แล้วก็เราให้สเปคมาจัดเต็มมากๆนะครับที่ 15512 นะครับแล้วก็วันนี้หากคุณ pre-order วันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 19 นะครับรับสินค้าพร้อมกันวันที่ 30 เนี่ยเรามีโปรโมชั่นให้หลักๆ 2 โปรโมชั่นนะครับก็คือถ้าคุณไปที่ออฟไลน์นะครับคุณจะสามารถใช้โปรโมชั่นเก่าแลกใหม่นะครับเราจ่ายเพิ่มให้นะครับ 7,000 บาทนะครับแล้วเราก็มีประกันเพิ่มให้นะครับเป็นประกัน 2 ปีนะครับประกันหน้าจอแตกให้แล้วก็วันนี้เรามีถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาว่าเครื่องเสียภายใน 90 วันบางทีต้องไปซ่อมใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวประกันหน้าจอแตกเนี่ยเราให้ถึง 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าเป็นออนไลน์นะครับได้ประกันเหมือนเดิม แต่ว่าแทนที่จะเป็น trade up นะครับได้ปากกาแล้วก็หูฟัง Honor Earbuds Clip มูลค่าทั้ง 2 อย่างนะครับรวมกันถึง 5,998 บาทนะครับผมให้ไปแบบฟรีๆเลย แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อนะครับแล้วจดทะเบียนผ่านโอเปอเรเตอร์นะครับเราลดให้คุณนะครับอีก 20,000 บาทเลยนะครับจาก 57,990 บาทนะครับจะเหลือเพียง 37,990 บาทเท่านั้นครับครับผมก็วันนี้นะครับเราตั้งใจที่จะเปิดตัวสินค้าตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะให้คนไทยนะครับได้ใช้ AI ได้ง่ายขึ้นนะครับได้มี productivity ที่ง่ายขึ้น ได้มีโทรศัพท์จอพับที่มีกล้องที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนนะครับจะลองใช้สินค้าตัวนี้ของเราดูบอกได้เลยครับว่านวัตกรรมอันนี้ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับมาลองที่หน้าร้านของเราได้เลยนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของ honor.com/th ได้เลยนะคะ